สวัสดีครับไฟต์คลาสสิกครับรายการที่จะนำเอามวยโลกแห่งความทรงจำในอดีตกลับมารำลึกความมันและความคลาสสิกกันอีกครั้งทุกวันพุธทางเพจกีฬาเดลินิวส์และก็ YouTube ช่องไฟต์คลาสสิกนะครับ สัปดาห์นี้ย้อนกลับไปเมื่อ เกือบ17 ปีที่แล้วครับศึกมวย ชิงตำแหน่งแชมป์ รุ่นมิดเดิลเวทที่ว่างของสถาบัน NABC นะครับหรือว่าสภามวยอเมริกาเหนือนะครับ เพิ่งจะตั้งสถาบันได้ไม่กี่ปีนะครับในเวลานั้น นี่คือไมเคิลบัฟเฟอร์ครับ โฆษกบนเวทีวันนั้นแล้วก็คู่ชกในวันนั้นครับ เฟลิกซ์ ทรินิแดดกับ ริคาร์โด มายอร์กานะครับ วันนั้นนี่ทั้งคู่ตะบันหน้ากันที่เมดิสันสแควร์การ์เด้นนะครับในมหานครนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกาครับ นักมวยจากนิคารากัวกับเปอร์โตริโกครับมาเจอกันที่แผ่นดินอเมริกาแล้วก็เนี่ยครับ Let's get ready to the rumble ครับมาเหมือนเดิมครับไมเคิลบัฟเฟอร์ กำลังจะแนะนำตัวนักมวยทั้งคู่เลยครับ วันนั้นนี่มายอร์กาน้ำหนัก158ปอนด์นะครับขาดพิกัดไป2ปอนด์ครับสถิติชนะ26แพ้4เสมอ1น็อก22นะครับ อดีตแชมป์โลกรุ่นเวลเตอร์เวทครับ ฉายาเอลมาทาดอร์ครับเรียกว่าจอมแสบเลยครับจากมานากัวครับในประเทศนิคารากัวครับ ริคาโดมายอร์กาครับมาใน สีผมที่ว่า ขัดใจแม่อย่างยิ่งครับแดงมาเลยครับ แล้วก็คู่ต่อสู้ของมายอร์กาในวันนั้นครับนี่คือไฟต์แรกของเฟลิกซ์ ทรินิแดดนะครับในการกลับมาคืนสังเวียนอีกครั้งครับหายไป2ปีเกือบ2ปีครึ่งนะครับ สถิติวันนั้นชนะ41แพ้1ครับเสมอไม่มีครับน็อก34อดีตแชมป์โลก3รุ่นครับ เวลเตอร์เวทซูเปอร์มิดเดิลเวทแล้วก็มิดเดิลเวทครับ ขออภัยครับ เวลเตอร์เวทซูเปอร์เวลเตอร์เวทนะครับแล้วก็มิดเดิลเวท ขวัญใจแฟนมวยเปอร์โตริโกทั้งปวงครับเฟลิกซ์ ติโต้ ทรินิแดดครับ ดูวันนั้นนี่ที่นิวยอร์กนี่ แฟนมวยนิคารากัวกับเปอร์โตริโกนี่เพียบเลยนะครับเพราะว่าเดินทางสะดวกครับไม่ไกล กำหนด 12 ยกนะครับผู้ตัดสินบนเวทีสตีฟสโมเกอร์ครับ
Fact, Roy Jones, Ricardo Mayorga has been in the ring for 14 minutes now
ยกที่ 1 เริ่มต้นแล้วครับ ดูทริ นิแดดหายไป2ปีครึ่งนะครับ
before the first bell sounds. Could that be disruptive to him?
เจ้าตัวนี่
No, it won't bother him. You got to know that he is
หลังจาก ไฟที่เขาแพ้เบอร์นาร์ดฮ อปกินส์ในปี
He's the one that
2001 นะครับ
anything that happens tonight.
เดือนกันยายนปี 2001 นี่เขาชกอีกไฟต์หนึ่งนะครับชนะฮาซินเซริฟี่จากฝรั่งเศสยก 4 นะครับ เดือนพฤษภาคม 2005 แล้วก็ประกาศ retire ครับ เจ้าตัวให้ผลว่าแหมเบื่อครับ แต่ว่าหายไป2 ปีครึ่งครับกลับมาไฟต์นี้ครับดูครับว่า เจอกับมายอร์กาเป็นยังไงครับ ดูมายอร์กานี่ประเภทแหมจังหวะฝีมือไม่มีติดชึ่งไม่เป็นอยู่แล้วครับ
Here he looks particularly unsteady on his feet.
ว่า ทะเลาะชวนทะเลาะชวนหาเรื่องตลอดครับทั้งในและนอกสังเวียนครับแหมต้องย้ำอย่างนี้ครับสำหรับมายอร์กานี่ แสบอย่างไรเดี๋ยวค่อยๆเล่ากันไปครับ ยิงขวาเข้าขมับโดนขวาอีกหมัดหนึ่งเอาครับทรินิแดด แหมดูหายไป2 ปีครึ่งนะครับยกแรกนี่โดนไปหลายหมัดแล้วนะครับฮุกขวาเข้าขมับอีกหมัดหนึ่ง เอาครับมายอร์กามาดุเหลือเกินครับยกแรก ทรินิแดดยังตั้งหลักอยู่ครับค่อยๆ เล็งไปด้วยครับฮุกซ้าย2หมัด ฮุกซ้ายหมัดเอาแล้วครับมายอร์กาบอกต่อยมันเลยครับเปิดหน้าให้ต่อยเลยครับ ดูครับมาเต้นยั่วยวนซะอีกต่างหากโดนฮุกซ้ายไปอีกหมัดหนึ่ง แม่แต่นี่มันนี่เฟลิกซ์ทรินิแดดนะครับโอ้โหไปเปิดหน้ารับหมัดทรินิแดดแบบนี้เลย
Coming, you can take it.
ถ้าเป็น ภาษาวัยรุ่นยุคนี้เราบอกอย่าหาทำครับอันตรายนะครับ แหมนี่จะท้าดวลเอาเลยครับบวกกันปลายยกทรินิแดดจิ้มขวา ทรินิแดดนี่ดูครับออกหมัดแม่นนะครับเอาเลยครับจิ้มขวาฮุกซ้ายขวาอีกหมัดหนึ่งโอ้โหนี่เข้าทุกหมัดนะครับ 3-4 หมัดนี่ 1-2 ฮุกซ้ายอีกหมัดหนึ่งเอาเลยครับมายอก้า ตลกไม่ออกแล้วครับนี่โดนเข้าไปหลายหมัด ปลายยกแล้วนะครับ ไปรับเยอะๆไม่ดีครับโดน 1-2 ไปอีกหมัดฮุกซ้ายอีกทีเอาครับมายอก้าไหวไม่ไหว ดูเอาโหดูครับขาปัดเลยครับหมดยกพอดีครับ ไปรับหมัดทรินิแดดแบบนี้ได้ยังไงครับ รอดไปได้นะครับมายอก้า ยกที่2ครับโอ้โหปลายยกที่แล้วนี่มายอก้า ห้าวหาญไปหน่อยครับ อุตส่าห์ทำได้ดีมาเกือบทั้งยกครับมาเสียปลายยก ดูแล้วแหม การออกหมัด อะไรต่างๆของทรินิแดดนี่ดูยังเฉียบนะครับแหมเหมือนไม่เหมือนมวยที่หายไป2 ปีครึ่งเท่าไหร่ นี่ครับ นักมวยสากลบ้านเรานี่แหมศึกษาวิธีออกหมัดนี่ดูทรินิแดดได้เลยครับต่อยแคบๆนี่ครับแล้วก็ เหวี่ยงจากหัวไหล่ดักฮุกซ้ายสวยครับหมัดเมื่อสักครู่โดนฮุกซ้ายมายอก้าเหมือนกัน ต่อยแคบๆแม่นๆนะครับแล้วก็แน่นๆทุกหมัดโดนขวาเต็มๆเอาละครับทรินิแดด ต่อยเข้าทีแฟนมวยก็ลุกคือยืนกันขึ้นทีนึงครับ ยืนสาดกำปั้นใส่กันเลยครับคู่นี้
In return.
วันนั้นนี่31แล้วนะครับทรินิแดดอายุ
Beat his body a little bit, he definitely do better after this fight.
วันนี้ก็ 48 ครับส่วนมายอก้านี่อ่อนกว่าปีนึงครับวันนั้น30หมายฮุกซ้ายสวยนะครับมายอก้าเมื่อสักครู่สะดุ้งไปเหมือนกันทรินิแดด
Trinidad seems able to take Mayorga's punches now.
ติโต้นี่แต่ดูแล้ว
Good right hand.
ดูครับจิ้มขวาตรงๆนี่แม่นนะครับเอาครับสามหมัดติด
Mayorga dropping his hands.
ๆมายอก้าไปรับไม่ได้นะครับโอ้โหมวยอย่างทรินิแดดนี่ มันโป๊ะเดียวเข้าจุดสลบนี่มันไปได้เลยครับ
Hand by Mayorga.
พลังกำปั้นของทรินิแดดดูครับ
Right hand by Trinidad.
Hand by
Oh.
ฮุกซ้ายหมัดหนึ่ง
Trinidad and the left.
แหม่มายอก้า ชักจะถอนหายใจแล้วครับโดนเยอะ
So far, it is indeed the Hagler Hearns of the
ขยับเข้ามาครับทุบมายอก้า
See what happens in round three.
เริ่มแค่ยก2นี่เริ่มจะหายใจยาวแล้วครับ ริคาโดมายอก้าครับ
Fights like this,
เขาเป็นคนสูบบุหรี่จัด
perhaps that
นะครับ
He landed a very good straight right lead in that
มายอก้า นี่ ก็ แหมขัดกับ
rollback that you just saw.
ความ เป็น
Very effective punch for him in this fight so far.
หลักการการเป็นนักกีฬาที่ดีอย่างสิ้นเชิง
That Trinidad landed by CompuBox count in the second round are the most punches
<laughs> ว่ากันอย่างนั้น ยก 3 ครับดูกันต่อ
ever landed against Ricardo Mayorga in a single round
แล้วที่บอ กว่าแหมแสบทั้ง ในและนอกสังเวียน
any of the fights CompuBox has tracked.
นี่คือ
Now we go to round three.
ก่อนหน้าไฟนี้1 เดือนนะครับเจ้าตัวได้ถูกแจ้งจับนะ
Furious, vicious,
ครับข้อหา
hard-fought first two rounds, both men getting their power shots in.
ข่มขืน เรียกว่าตกเป็น ผู้ต้องหาเลยครับ
Tito Trinidad continues to lace for the moment.
แต่ว่าได้รับการประ กันตัวออกมาครับแล้วก็เนี่ยครับมาชกไฟนี้
Trinidad beginning to jab a little more often,
เรียกว่าเป็น
exploring the boundaries of his technical advantage.
แหม แต่ อยู่ที่นิการากัวบ้านเกิดนี่ก็เรียกว่าเป็น หัวโจกเป็นแก๊ง
And he's smart.
สเตอร์อะไรทำนอง
He's moving out of the ring now, like Larry said, he's not going right after Mayorga, which is very
นั้นไปเลย ครับมายอก้า นี่
These
smart.
little movements with the feet
แล้วก่อนไฟนี้นี่ช่วงชั่งน้ำหนักนี่ก็แหม
for mileage Trinidad's game.
แฟนมวยทีแดดนี่ตืมอยู่แล้วนะครับ มาดูชั่งน้ำหนักนี่โอ้โหเอาต่อยขวาหมัดนี้ ทีแดดสุดเอาครับนับครับ
Trinidad's gloves first knockdown of the fight.
ตามกฎ
Ruled.
มือนวมแตะพื้นนะครับโดนด้วยนะครับนับถึง8ครับสตีฟสโมเกอร์
Trinidad does not appear to be affected by that punch.
ดูไม่ ได้มีอาการ อะไรนะ ครับ
Not much at all.
Let's see if he'll retaliate.
แต่ว่า โดนนับไปแล้วครับที แดด
If Mayorga lost the first two rounds, he may have just evened the count with that knockdown.
มายอก้า ทุบขวาฮุกซ้าย อีกหมัดหนึ่งเอาโดนทีแดดดัก
Yeah, but Trinidad just caught with a good left uppercut coming in, too.
บวกกัน
Another big right hand.
ดูทีแดด นี่
This time Mayorga misses over the top.
โดนแล้วเฉ
Trinidad
ยๆครับแต่ว่า
counter.
มายอก้าโดนทีแดดเข้าไปนี่
Left hand as though it's a laser.
ดูครับ
Beautifully.
แม่นกว่ากันนะครับแล้วออกหมัดแคบกว่ากัน ทุบขวา ดูต่อยเก่งกลางชอบกล ครับมายอก้า
Huge right hand coming under by Mayorga.
แต่ว่า แหม
Swings and misses with a big left hook.
ฟอร์มหลังของมายอก้าก่อนไฟนี้เนี่ยต้องบอกว่า
Down in round three for Ricardo Mayorga.
โดยเฉพาะไฟที่เขาชนะเวอร์นอนฟอเรสนี่โอ้โหยังติดตรา
Overhand right over the top, caught Tito good on the ear, and it knocked him pretty much off balance, but his glove did touch the canvas, so that is considered.
ตึงใจดูจังหวะนับอีกทีครับ ขวาเข้ากกหู นะครับ สุดเหมือนกันนะครับเนี่ยโอ้ โห
Those are very effective punches because you usually don't see them coming, and they just seem to do something really, really bad to you.
ก็คือโดนนะครับแล้วก็ นวม แตะพื้น ครับก่อนนับเลยครับ
Equilibrium.
Harold, how do you have it scored for
ขวา ตรงครับข้ามหัวไหล่เข้า กกหู
Ricardo Mayorga evened up the fight with the knockdown, even if it wasn't such a great knockdown.
นี่ครับคะแนนของฮาโรเลเดอร์แมนครับข้างเวทีวันนั้นนี่โอ้โหได้
28-28 in rounds 2 rounds to 1 Felix Trinidad.
นับไปทีนึงนี่
I thought Trinidad
คะแนนกลับมาดูเจ้าเลยครับ
kept them beautifully at the end of that long reach, just like he's doing now, and having it.
ผ่าน 3 ยก เอาแล้ว ครับ ทีเด็ด
Mayorga ties it up in the third round with
ต่อย แคบต่อยแม่นแล้วมีหมัด ชุดอีกต่างหากนะครับ
Factors here, Trinidad, straighter, shorter punches.
And he's throwing beautiful straight punches tonight.
That's his big advantage against Mayorga.
ว่ากัน ว่าในช่วงที่ทรินิแดดหายไป2ปีเกือบ2ปีครึ่งนี่โอ้โห
Free swinging straight
เจ้าตัวนี่ แทบไม่แตะนวมนะครับช่วง
When a guy has as much power
ดูครับฮุกซ้ายสตีฟสโมเกอร์ครับโยกหลบด้วยแม่
Trinidad has he tends to become a headhunter.
ไม่ใช่นักมวยจะหลบอย่างเดียวครับกรรมการก็ต้องหลบด้วย
That's not bad because he's landing some beautiful head shots tonight, but
ทรินิแดดนี่ ว่ากันว่า
I mean, he can make it easier on
ช่วงหนึ่งในช่วงที่เขาหายไปนี่น้ำ
himself
หนักทะลุ 200 ปอนด์ไป
Is the 2.5-year layoff essentially a factor in his not remembering to throw the body shots?
เลยนะครับ
No, he wasn't throwing body shots before he laid on. <laughs>
ก็เรียกว่า
All right.
ไปเบรก
Can this fight go on at this pace for how long and who gets affected first?
เรียกความ สดชื่นสัก ช่วงหนึ่งครับก่อน จะกลับมา
Mayorga will not last as long.
กระแทก แยบ
All Tito has to do is not get caught by five of this big shot, and he will stop Mayorga later on in this fight.
ขณะที่ในช่วง ที่ ทรินิ แดดหยุดไปนี่มายอ ก้านี่โอ้โห
Mayorga's dead tired.
ขึ้นสังเวียน
Tito will recover sooner or later to the body.
ถี่ยิบ นะครับโดยเฉพาะ 2 ไฟต์กับเวอร์นอนฟอเร สนี่แม่
Mayorga already is losing power on his wide swinging shots, while Tito
ติด ตราตึงใจครับ เราชนะฟอเรส
is mustering power on his straighter, shorter punches.
ทั้ง2 ไฟต์นะครับไฟต์แรกชนะน็อกเลย ครับไฟต์หลังชนะคะแนน
And Mayorga does not like his weight either. He don't fight for
แต่ว่าหลังจากนั้นมาแพ้คอริสปิงครับ
There's a body punch.
Body punch, and it hurt Mayorga badly.
ก็เสีย รังวัดไปนิดนึงครับแต่ว่าชื่อติด แล้วครับว่ากันอย่างนั้น
And he comes back with an uppercut.
But he's dead
Mayorga.
อ้าวครับโดน1
tired.
2 3
He's dead tired now.
It's Mayorga's instinct to fight when he's hurt, and that's why he came out swinging after Felix touched him glove.
คู่นี้ นี่อ้าวแล้วครับมายอก้ามา1 2 3 4ครับ
This is one of the most amazing fights we've seen in a long time
แต่ดูจะ เปรี้ยๆเลยครับมายอก้า หมดยก
for fighters who are at the elite level of the sport.
คู่นี้นี่ก่อนชกก็ตามฟอร์ม
By and large, Roy, isn't it fair to say that body punches will hurt you more than head punches when properly landed?
ครับมายอก้านี่ ต่อยกับใคร นี่คุยดีด้วยไม่ เป็นนะครับ เรียกว่า
Yes, they will, and they last for a longer period of time.
บลัฟกันเหยียดหยามด่าทอครับเต็ม
Shots in round four, according to CompuBox.
ที่
Trinidad 20 out of 34,
แม้กระทั่งวันชั่งน้ำหนักนะครับคือแฟนมวยทรินิแดดนี่เติมอยู่แล้วนะครับ
60%. Mayorga swung away from 52 power shots,
มากันเพียบนะครับแล้วก็โหมายอ ก้านะครับก็เป็นเรื่องธรรมดา
but landed 20, 38%.
แหมมายอก้า ได้หันมา
Mayorga's losing steam on his punches.
ตอบโต้เลย ครับจับเป้าอะไร
Trinidad is still long, short, and straight.
ครับเป็นก็เรียกว่าเป็นท่าทางที่หยาบ
Mayorga's not the same fighter at this weight as he is at 137, without a doubt.
คายครับแหมใส่แฟนมวยชาวปอร์โตริโก แล้วก็คู่นี้นี่นอกจากค่าตัวนะครับ ยังมีเดิมพันตั้งหากด้วยนะครับ เดิมพัน 100,000 เหรียญนะครับ
Trinidad's 32 knockouts in his career, 30
ใครชนะเอาไปเลยครับ มันต่างคนต่างมั่นใจในฝีมือตัวเองเลยครับ
That's typical of most power punchers who get to their lesser opponents in a hurry. This opponent isn't as lesser as many others,
เต็มเต็ม
but he's getting hit a lot.
But you don't see Trinidad rushing in trying to finish him, though, because he knows he's dangerous once he's hurt.
เอาครับ กระแทก
Right now, the right-hand punch by Trinidad, stopping Mayorga in his tracks.
แยบ ลุยเข้าไป ต้องถอยครับมายอ ก้า
Mayorga starting to back up now.
Trinidad now senses That Mayorga is ready to be taken.
ดู ที่โหนกแก้มซ้ายนี่เริ่มจะบวมๆมาแล้วนะ ครับ
Mayorga may have some other ideas.
Mayorga's exhaustion marked by the fact that he stood still
นี่ครับผู้บรรยายก็บอกดูมายอก้าจะเริ่มจะ
hit him with two straight right hands. Now they're trading again.
แหมเรี่ยวแรงเริ่มจะร่วงโรยครับ
Activity level is going up, and Mayorga's is
ทั้ง ดีแหมเพิ่งจะยก5นะครับขณะที่ทรินิแดดนี่ดูยังจะกระปี้กระเป๋าดีครับ
But if Trinidad goes back to his body a couple more times, he'll get this fight over with.
You get the sense
แฟนมวย ตะโกนตีโต้ตีโต้กัน
that if Mayorga was knocked down on the canvas, he beat the canvas.
ใหญ่ ยกนี้นี่ก็ผ่อนกันลงมาหน่อยครับทั้งคู่
Steam is about gone out of his punches.
You wonder when Trinidad's going to go back to the body.
โดนนับไปนี่ถือว่าไม่ได้มีอาการเท่าไหร่นะครับคือทรินิแดดนี่เป็นมวยประเภทนี้นะครับ ก่อนหน้าไฟนี้นี่เขาโดนนับมา8ครั้งนะครับแล้วก็
He looks good.
ส่วนใหญ่นี่จะเป็นยกต้นๆทั้งสิ้นนะครับแต่ว่าสุดท้ายนี่ก็กลับมาเอาชนะได้ทั้งหมดนะครับ ทั้ง8ครั้งอ้าวแล้วครับอัปเปอร์คัต ปลายยกก็เร่งเข้ามาครับทรินิแดด ฮุกซ้ายขวาอีกหมัดหนึ่งอ้าว มายอก้าเอายังไงติดอยู่ที่เชือก หมุนออกไป โดนอัปเปอร์คัตซ้ายขวาอีกหมัดหนึ่งโอ้โหซ้ายเต็มๆเอา มายอก้าแกก็ป้องกันตัวไม่ค่อยจะเป็นนะครับโดนขวาหน้าหงาย หมุนออกมาทุบคล่อม ดูครับไปยืนรับหมัดแบบนี้ดิโอ้โหดูครับกาดไม่ยก แล้วตีแดดนี่มาทีมาเป็นชุดๆเอาครับสตีฟสโมเกอร์จ้องแล้วครับปลายยกที่5เอายังไงพยายามจะบวกสู้ครับโดนอีกหมัดหนึ่งโอ้โหโหนกแก้มข้างซ้ายแตกมาแล้วนะครับหมดยก โอ้ชุดใหญ่เลยครับปลายยก
On their feet.
โอ้โหพี่เลี้ยงต้องประคองเข้ามุมเลยครับ
Garage.
I don't know if I've ever seen a more accurate display of power punching in one round.
ครับ จิมแลมลี่ยังบอกครับว่าแม่นจริงๆนะครับ หมัดของเฟลิกซ์ทรินิแดดนี่ ต่อยแคบๆเลยครับ
As if to say, I'm the one who's got the power here, and Mayorga is in trouble.
คะแนนของคาร์โลเลเดอร์แมนเนี่ยทรินิแดด โกยไปแล้วครับ เพราะว่าชัดเจนเลยครับ ยก 4-5
Ricardo Mayorga has just experienced the roughest round of his career.
มายอก้านี่
Trinidad landing the most punches and the most power punches ever
แรงก็ดูจะเป็นรองครับพลังหมัดก็ดูจะเป็นรองครับแหมต้องมีอะไรพิเศษจริงๆเลยครับแต่ดูแล้วเนี่ย รูปเกมถึงตรงนี้ถ้าจะกลับมาชนะนะครับ ยิงขวาโอ้โหดูแผลที่โหนกแก้มนะครับบวม แล้วก็ ปริมาด้วยครับ
Again, notice how he's using his legs, going from one side of Mayorga to another.
พยายามจะเดิน ขู่เข้าไปบ้างครับมายอก้า
He's really had worked on something in these 2.5 years.
ฮุก ซ้ายมาหมัดหนึ่ง
Yes, he has.
Trinidad has weathered the early storm. If Mayorga can continue to stand Up under the barrage. The question then becomes, will he get a second wind of some sort? He hammers Trinidad with
ก่อนชกนี่โอ้ฮุกซ้ายสวยครับกระเด็นออกไปเลยครับมายอร์กา
That was a good trade.
บวกกัน
Yeah, he'll be gone soon, though. He's dead tired, Jim.
โอ้อัปเปอร์คัตซ้ายสวยครับเต็มมายอร์กาหยุดไปเลยครับโดนอีกหมัดหนึ่งโดนซ้ายอีกหมัดหนึ่ง ไปยืนรับแหม่ที่แดดฮุกซ้ายไม่ถึง ต้องถอยนะครับโดนกันไป3หมัดเต็มๆเลยครับเมื่อสักครู่นี่
To protect against those left hands.
ยิงขวาโอ้โหเต็มครับหมัดนี้ซ้ายอีกที แหม่สภาพไม่ดีเลยครับมายอร์กาถึงตรงนี้ กลายเป็นเป้าไปแล้วครับยิงขวา แหมแกยืนรับหมัด ดูครับกาดไม่ยกครับบวกกันน็อกไม่สวม
Smoger's thinking about stopping it himself. He's looking at it very close now.
ตัดลำตัว แน่นๆเลยครับตีแดดนี่เลือกแล้วครับตอนนี้ เล็งเป้าแล้วยิงขวา มายอร์กาเดโอ้ช้าไปหมดแล้วครับทั้งเท้าทั้ง speed หมัดตอนนี้นี่ โอ้ย แบบโว <laughs> มายอร์กาบอก ต่ำกว่าเข็มขัดนะครับ ต่อยเข้าไปถือต่ำกว่าขอบกางเกงนะครับนับเป็น low blow หมดนะครับ นี่ครับสตีฟ สโมเกอร์บอกให้เวลา5 นาทีครับตามกฎ
That can help Mayorga because he can take as much
โอ้นี่ก็ได้พักเลยครับ คือหมัดอัดเข้าไปที่บริเวณต้นขานะครับอาจจะขัดหน่อยครับมายอร์กา ได้เวลาเรียกว่าได้จังหวะพอดีเลยครับแหม กำลังจะแย่ครับ ได้ เวลาอู้สักนิดนึงครับ
Help him none because he is in a world of trouble here tonight.
And that left eye closing fast. Here's another
ดูครับ
Oh yeah, it is a low blow.
ก็บริเวณสะโพกเลยครับ มันขัดครับมายอร์กาถึงกับร้อง ดูครับโอ้โหเลือดกำเดาก็ไหลครับใต้ตาแล้วก็ปริ
But for Mayorga, I think this hurts his eye too, because now his eye gets a chance to swell even more.
Without the cut man.
แล้วนี่จริงๆแล้วขึ้นเวทีนี่พอหมดภารกิจไฟนี้เขาต้องบินกลับนิคารากัวไป ขึ้นศาลด้วยนะครับ เรียกว่าแหมพฤติกรรมนอกสังเวียนนี่แหม สุดจะแสบสันครับ
Wants a lot more, Jim.
เอาครับชกต่อได้ครับยกที่6เหลืออีกราวๆครึ่งนาทีครับ
He's decided to come back before the 5 minutes are up.
พักไปนี่แหมรวมๆเกือบๆนาทีเลยครับ
Well, Tito's definitely trying to do that.
ดูจากสภาพแล้วเหนื่อยเลยครับ มายอร์กา
It looks as though Mayorga is going to make it
กระแทกยับ
But Trinidad Has some extra rest to fuel his fire for the seventh.
อ้าวครับ โตฮุกซ้ายมาหมัด หนึ่ง
Oh, big left hook by Mayorga.
ยิงขวาอีกหมัดหนึ่ง
Two right hands.
ฮุกซ้ายอ้าวเลยครับบวก ขวาเต็มนะครับหมัดเมื่อสักครู่
And a body shot. And another right hand.
ตีแดดก็ปักปาด ไม่ได้นะครับโอ้โห
And a
หมดยกพอดี
after the count.
Tell you what,
แหม
take on my watch any day of the week.
มายอ กาเลยต่อยได้ก็ฮึดขึ้นมาบ้างเหมือนกันนะครับ
How can you tell?
Again in the sixth round.
ยกที่7ว่ากันต่อ
Trinidad landed more than 60% of his power shots. What an amazing display of accurate power punching so far.
ดูจากรูป เกมนี่
Harold Lederman, how do you have it through six?
ไปไกลแล้วครับตอนนี้สถานการณ์ของตีแดดเนี่ยครับ
58-54, Tito Trinidad.
คะแนนของฮา โรเลเดอร์แมนนะครับอย่างไม่เป็นทางการครับ
Jimmy, that round five, you ain't so big. I tell you, if a judge doesn't score that 10-8, I don't know when a judge will ever score it 10-8.
นำไป 4 แต้มนะ ครับตอนนี้
So anyway, that'll make up for the knockdown. 58-54, 5-1, Trinidad.
ยิงขวา คือสถานการณ์ของมายอร์กาตอนนี้ต้องเร่งนะครับแต่ว่าแหมจะเร่งขึ้นหรือเปล่าฟ้องกรรมการนี่ครับว่า
Arguing that Trinidad's holding it behind his head.
กดคอ
Now he lands a big right hand,
1 2 3 เอา
another chopping right hand. The guy has
ขวาหมัดหลังนี่ออกแนวทุบๆมากกว่าครับมายอร์กา
his Nicaraguan.
I'll tell you, he definitely don't want me any day of the week.
ยิง ขวาเอา แล้วครับหมัดนี้เข้าซอกคอ โต้ขวาฮุกซ้ายเอาสวยครับแหมแต่ตีแดดไม่สะเทือนแล้วครับตอนนี้
Hard right hand by Mayorga. Left hand is blocked. Look at him just firing away.
หมัดดูจะเบาไปแล้วครับมายอร์กา
As the left eye closes up, Mayorga opens up again.
ตาซ้ายกำลังจะตีบลงเรื่อยๆครับโหนก แก้มนี่บวมขึ้น
Well, you still think that little break didn't help Mayorga?
มา
I don't know if it helped him or not. I don't think it helped his eye well, but
Didn't hurt him.
แต่จริงๆนี่ว่ากันว่า
no, it didn't hurt him. We can agree that.
ณนาทีนั้นนี่แหม ตีแดดชนะถ้าผ่านไฟนี้สวยๆนี่มีโอกาสได้แก้มือกับฮอปกินส์ด้วยซ้ำนะครับ ในช่วงที่เขาแพ้ฮอปกิน
Well, more and more clear there are two clear predictions in this fight.
ใหม่ๆเมื่อ ปี 2001 นี่พยายามจะร้องขอแก้มือครับแต่ฮอปกินไม่เอาครับ
Trinidad is a far better boxer,
ก็เป็น
and Mayorga might not be a legitimate 160 pound fighter.
ส่วนหนึ่งของ เหตุผลที่ทำให้เจ้าตัวก็เบื่อไปเลยครับก็เลิกไปพักหนึ่งครับ นี่กลับมา
That's the biggest key factor here tonight. He's not a 160 pounder.
หรือไม่ก็อาจจะได้เปิดศึกภาค2ออสการ์เดลาโฮย่าด้วยซ้ำนะครับเพราะว่า
But for the right money, he'll do anything.
ตอนนั้นนี่
He don't care. <laughs>
เดลาโฮย่าก็เพิ่งจะแพ้ฮอปกินส์ มาไม่กี่สัปดาห์ก่อนหน้าไฟต์นี้
He fights for a living.
นะครับ
He'll invite Lennox Lewis to come back.
You're exactly right.
ซึ่งเล่นเอาดอนคิงโปรโมเตอร์ของดีแดดนี่โอ้โหโวยวายใหญ่ครับเพราะว่า ทาง HBO นี่โปรโมทไฟเดลาโฮย่ากับฮอปกินส์นี่โอ้โห โดนอีกแล้วครับ
Hand.
สโมเกอร์บอก
Mayorga gets hit by
ไม่ต่ำไม่อะไรครับหันมาต่อยต่อครับ ว่า
Get a low blow ruling from Smoker, and he didn't get it.
ดูครับจะฟ้อง ท่าเดียวสโม เกอร์ไม่สน
And it gives Trinidad another three shots.
โดนอัปเปอร์คัต
And rest assured, Mayorga's going to fire back at some point.
โดนอีก แล้ว เอาละครับชุดใหญ่
And he does.
He don't like these body shots though, Joe. I don't know about you.
คือไป ยืนแลกยืนรับแบบนี้ครับเนี่ยครับ
What a violent uppercut by Trinidad.
If he thinks he can really hit low,
โดนทีแดดเข้าไปเนี่ยแหมใครก็ ยุบครับ
what he should do is hit
ยกเว้น
back low.
เบอร์นาร์ด ฮอปกินครับ
He said he got hit in the back, though.
ใหญ่กว่ากันเยอะ
He wasn't saying it was low. He said he got hit in the back.
All right, then hit him in the back.
ยิงขวาโอ้โหเต็มเต็มเอาครับ
Huge left hook by Trinidad. Stuns Mayorga.
เหมือนจะก้าวขาไม่ ค่อยจะออกกันด้วยซ้ำนะครับมา
And now Mayorga is holding on.
ยอก้านี่
For dear life.
ค้างกันไว้เมื่อสักครู่นะครับว่า เดลาโฮย่านี่เพิ่งจะแพ้
Tito is showing a two-dimensional intent tonight, Jeff, because he's throwing a lot of pretty
ฮอปกินส์ ไปไม่กี่ สัปดาห์ก่อนหน้าไฟนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
and that takes a lot off a fighter.
ถึงตรงนั้นมีความเป็นไปได้นะครับแต่ว่าทางดอนคิงนี่แหมโวย HBO ครับเอา มายอร์กาพยายามจะสาวสู้
What a stunning fight.
เพราะว่า HBO นี่โปรโมทไฟนี้แค่6วันก่อนชกเท่านั้นเองนะครับขณะที่
What an amazing 7
I would say that Trinidad's putting on a remarkable performance, not only in the fact that he seems to be winning the fight, but that he's fighting at this level of intensity after such a long layoff.
คู่ของ เดลาโฮย่ากับฮอป กินส์นี่โอ้โหโปรโมทกันยาวนาน ครับ ดอนคิงก็บอกว่า แหม ไม่สมศักดิ์ศรี อดีตแชมป์โลกผู้ยิ่งใหญ่อย่างตรี นิแดดนะครับ
I think there are
โวยเละไปเลยครับ
two remarkable performances going on.
ยกที่ 8 ครับดูกันต่อมวยคู่นี้
Trinidad is landing 60% of his punches, which is astonishing.
กำหนด 12 ยกนะครับแต่ ว่า 9 10 11 12 ไม่มีครับจบที่ยก
Mayorga has thrown by 112 punches, which is almost equally as astonishing.
นี้ครับ จบแบบไหนจบยังไงครับใครอยู่ใครไป ดูกันให้ดีครับ
Trinidad not missing much. He's being very economical tonight.
อ้าวแล้วครับเปิดหัวมาสวยนะครับมายอก้าสาวมาเป็นชุด
Mayorga.
<laughs> Then he steals him a little punch on the leg.
Yeah, poked him a little there.
<laughs> Just to let him know he's still here.
อัปเปอร์คัตมา ทีแดดก็พยายามจะหาช่องครับตัดลำตัว
Body shot by Mayorga.
คือเปิดยกออกมาพอยังไม่โดนนี่ก็แกก็ทำได้ดีนะครับแต่ว่าพอโดนเข้าไปสักชุดหนึ่งนี่ก็โอ้โหเสื่องลงไปถนัดใจครับ
So devastatingly
Four. That was exceptional.
ทุกยกเลยครับตั้งแต่4 5 6 7 เป็นต้นมาเนี่ยครับ
Almost as if he's gotten his second win.
กดคอครับสโมเกอร์บอก
He doesn't need a beer to gotten his second
ไม่มีอะไร ครับชกต่อ
In this round, for the first time, he's not only out-throwing Felix, outlanding him.
ยิงขวามาจะ
There,
ต่อย
Trinidad stops it with three straight right
ทิ่มดื้อๆเลยครับแม่นๆเลยครับตีแดด ถูกซ้ายโอ้โหเต็มครับเอาแล้วครับ ชุดใหญ่
That could be the beginning of the end.
That hurt him real bad.
Mayorga not throwing at all.
นี่โอ้โหเอาแล้วครับ
Trinidad
ไหวไม่ไหวครับมายอก้าชุดนี้โดนเต็มฟ้องอีกแล้ว <laughs> หาว่าศอก
Oh.
อัปเปอร์คัต
weathering the storm again. Trinidad hits him flush with an uppercut.
โอ้โห หน้าตาเหยเกะโดนตัดลำตัวโอ้ลงจนได้ครับ
Body shot.
Brilliant body shot.
ไม่ไหวครับมายอก้า
I told you the body shot would have done it a long time ago.
โอ้โดนเข้าหน้าเข้าปลายคางเข้ากกหูมาเป็นสิบสิบหมัด
Up at the count of 9.
มาโดนตัดลำตัวปุ๊เดียวครับลงไปแล้ว
Told you. And I told you the body shot would have finished the job a long time ago, Jim.
นับครับ ลุกขึ้น มาสู้ต่อ เอาครับดูครับตีแดดจะเผด็จศึกได้ไม่ได้ครับเดิน บี้เข้ามา นี่เป็นหนึ่งในนัก
Mayorga
จบแหมเป็นฟุตบอลก็เรียกว่าจบสกอร์เฉียบขาดที่สุดคนหนึ่งครับเอาละครับเป็นชุดลงไปอีกแล้วครับ
is on the canvas a second time.
โอ้นับที่2
Never on the canvas before, twice in this round.
มาดู สตีฟสโมเกอร์นี่นับใกล้ๆหูเลยครับนับให้ฟังชัด
Trinidad was all the way up on the
ๆแหมบางทีนักมวยเนี่ยบางคนที่อ้างว่าไม่ได้ยินนะครับกรรมการ นับไกล
Now he has to climb back down.
เอาละครับ2นับไปแล้วล้ม3นับไม่ได้ถูกจับแพ้นะครับไฟนั้นนี่
Knockdown rule in effect.
กติกาไม่ได้ระบุไว้ครับ ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของกรรมการครับอ้าวครับฮุกซ้ายไม่ไหวครับ
Goes down for the third
สตีฟสโมเกอร์บอกพอดีกว่าครับโอ้ก็เป็นอันว่าเฟลิกซ์ทรินิแดดครับ
Very smart call.
คัมแบ็กได้อย่างสดสวยเลยครับเอาชนะ TKO ริคาโดมายอร์กาไปครับ
Round.
ด้วยเวลา2นาที39วินาทีครับในยกที่8ครับ ได้แชมป์มิดเดิลเวทของสถาบัน NABC ไปครองนะครับแต่ว่าก็ เรื่องสถาบันก็อาจจะไม่ได้ว่าแหม เป็นสลักสำคัญอะไรครับแต่ว่าดูมายอร์กา ดิ
Left hook to the head. He came back.
เซ็งไปเลยครับ ดูครับ อัปเปอร์คัตเต็
He leaned outside and saw the body shot, so he still could take it.
มๆนะครับ นี่นับ แรกนะครับ แล้ว
Right there. Boom.
ตัด ซ้ายลำตัว
Good body shot. The shot I've been calling for all night.
ครับโอ้โห ซี่โครงซี่ สุดท้าย
Knew once he landed that shot, that would be it.
แรงยิ่งไม่ค่อยจะเหลือ อยู่ครับนี่นับที่
Here was just hurt from accumulation of punches and the right hand left hook
2 ครับ คือ
does the deal.
ไม่ได้เป็นหมัดที่โป้ง
He's still trying to stay up, and went down for a very short right hand again.
เข้าจุดโฟกัสเลยครับแต่ว่ามันโอ้โหต่อยสะสมครับ
Just off balance and exhausted.
And then the third time, Mayorga goes down to avoid further punishment.
ลงไปไหว้ครูใหม่ เลยครับแล้วนี่ จังหวะเผด็จ
And that was probably enough to convince Smoger that, well, he's had enough.
ศึกครับ ขวาเข้ากกหูครับ
And at this point, I think it was pretty evident that it was over.
มาสักครู่ นี้เป็นนับที่ 2 นะครับและนี่เป็นจังหวะ
He was tired. He had no steam on his punches.
เผด็จศึกครับนับที่ 3
He was just making it out of the way of the punches. Then, boom, there's the right hand and left uppercut again.
สตีฟส โมเกอร์นี่ไม่นับแล้วครับ
The left uppercut was
เข้าไปก็โบกมือยุติการชกเลย ครับ
down to a point.
นี่ครับการ comeback ของทรินิแดดเริ่มต้นขึ้นแล้วครับ ไมเคิลบัฟเฟอร์ว่าไว้อย่างนั้นครับเวลา2นาที39วินาทีของยกที่8นะครับ กลับมาคว้าชัยชนะได้อย่างสวยสดงดงามครับสำหรับเฟลิกซ์ทรินิแดดแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับ หลังจากไฟนี้เขาขึ้นชกอีกแค่2ไฟนะครับแล้วก็แพ้ทั้ง2ไฟนะครับแพ้คะแนนวิงกี้ไรท์ในปี 2005 นะครับแล้วก็ อีกไฟแพ้คะแนนรอยโจนส์จูเนียร์ครับในปี 2008 แล้วก็แขวนนวมไปอย่างถาวรนะครับขณะที่ มายอร์กาในชกอีกหลายไฟเลยครับก่อนที่จะเลิกมวยไปในปี 2019 นี่เองนะครับเอาละครับนี่คือไฟคลาสสิกสัปดาห์นี้ครับสัปดาห์หน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ